บิลนี้ใครจะเป็นคนจ่ายคะ คุณลูกค้าคะ ทั้งหมด หกพันสามร้อย บาทค่ะ
<laughs> งั้นฉันจ่ายก็ได้ค่ะ ทั้งหมด หกพันสามร้อย นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อิงฟ้า นี่เราตกลงกันว่ายังไง มื้อนี้ฉันจะเป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ทำไมเธอชิงจ่ายไปก่อนน่ะ โอ้โหแย่เลย ว่าจะเลี้ยงสักหน่อย
<laughs> อ่ะ งั้นตั้งก็เป็นคนจ่ายก็แล้วกันนะ ฉันไปก่อนละ
เอออิงฟ้า อิงฟ้า เฮ้ย
เฮ้ย ตั้ง มึงไม่ต้องมามองกูอย่างนี้เลยนะ มึงอยากได้หน้ามากไม่ใช่เหรอ มึงจ่ายเองเลย กูไม่ช่วยมึงจ่ายหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่โซ่โซ่ เฮ้ย นานจ๋า
นี่ แกไม่ต้องมามองฉันเลยนะ ฉันไม่มีทางช่วยแกจ่ายเด็ดขาด เฮ้ย ฉันไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวนันนันนันเดี๋ยวก่อน เฮ้ย นัน สีฟ้าเพื่อน
นี่ตั้ง อย่าหาว่าฉันว่าแกเลยนะ ก่อนที่พวกเราจะเข้าร้านเนี่ย แกพูดว่าไง
<laughs> นี่พวกแก พวกเราเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะกว่าจะออกมาเจอกันแต่ละครั้งเนี่ยก็ยาก งานรวมรุ่นครั้งนี้เนี่ยฉันเป็นคนชวน มื้อนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันเป็นคนจ่ายเองนะ
อิงฟ้า แบบนี้จะดีเหรอ พวกเรากินด้วยกัน ฉันว่าเราหารกันดีกว่า จะได้แฟร์ๆด้วยไง
เฮ้ยแมนแกก็ยังขี้งกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ นี่กว่าพวกเราจะได้มากินข้าวด้วยกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ใครอยากจะจ่ายเนี่ยก็จ่ายไปสิ เอางี้ งานเลี้ยงรุ่นครั้งนี้เนี่ย ฉันจะเป็นคนจ่ายเอง ใครอยากกินอะไรเนี่ยสั่งให้เต็มที่เลย
โหฟีฟ่า เมื่อกี้มึงขับรถกระบะมา กูเห็นนะเว้ย มึงขับแค่รถกระบะมา มึงจะมาเลี้ยงพวกกูเนี่ยนะ มึงดูกูสิ กูขับรถเบนซ์มานะเว้ย ค่าอาหารมื้อเนี่ย กูจ่ายเอง คงไม่ต้องแย่งกูหรอก ไป
หยุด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  <laughs> นี่พวกแก พวกแกลองดูฉันสิ ฉันเนี่ยรวยเงิน รวยทอง เห็นไหม รถที่ฉันขับมาวันนี้เนี่ย Lamborghini Aventador ร้านอาหารกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ย มันจะหมดสักเท่าไหร่กันเชียว พวกแกไม่ต้องห่วงเลยนะ มื้อนี้เนี่ย เดี๋ยวป่าตั้งเลี้ยงเอง
นี่ตั้ง แกนี่นะ ก็ยังมีนิสัยขี้อวดรวยไม่เคยเปลี่ยนเลย พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ ใครนิสัยเป็นยังไงเนี่ย เราต่างก็รู้กันหมด ไม่ต้องแย่งกันจ่ายหรอก มื้อนี้เนี่ย ฉันเลี้ยงเอง
นี่อิงฟ้า พูดอะไรเนี่ย ให้เกียรติป่าตั้งหน่อย คอยดูนะ ถ้าวันนี้ใครแย่งฉันจ่ายแล้วก็ ฉันจะไม่ยอมเข้าไปกินข้าวในร้านด้วยแล้ว
จ้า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 ไม่แย่งจ่ายก็ไม่แย่งจ่าย ไป งั้นพวกเราเนี่ยเข้าไปในร้านกันเถอะนะ ไป
นี่ที่กี่กี่โมงแล้วเนี่ยช่วยดูหน่อยสิ
โอ้โห ทองซะด้วย
เฮ้ยตั้ง แกเนี่ยนะ ตอนอวดรวยนี่ที่หนึ่ง แต่พอคิดเงินจ่ายบิลเนี่ย หลบหน้าหลบตาแกล้งไปห้องน้ำแกก็ที่หนึ่งเหมือนกัน ค่าอาหารแค่หกพันกว่าบาทเนี่ย มันไม่เท่าไหร่หรอก แกรวยนักไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าแกจ่ายไหวเนี่ย แกก็จ่ายไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าแกจ่ายไม่ไหวเนี่ย แกก็ต้องจ่ายนะเพื่อน
ฟีฟ่าฟีฟ่า นี่ พวกพวกแกจะปล่อยให้ฉันจ่ายคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ไอ้สร้อยทองพวกเนี้ยมันก็เป็นของปลอม สุดส่วนไอ้เงินเนี่ย มันก็เป็นของปลอมเหมือนกันมันใช้ไม่ได้ พวกแกกลับมาช่วยฉันจ่ายก่อนนะเว้ย ฟีฟ่าฟีฟ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะคุณลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะคะออกไปไม่ได้ค่ะ
ไงดีวะเนี่ย
ทั้งหมด หกพันสามร้อย บาทค่ะ
เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย แม่จ๋าคือหนูมากินข้าวกับเพื่อนน่ะลูกไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ แม่โอนตังมาให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ แม่จ๋าช่วย
ถึงกับต้องขอเงินแม่จ่ายเลยเหรอเนี่ย